ที่นี่ที่ไหน
<laughs> กลับมาสู่เงื้อมือของฉันอีกแล้วสินะ คราวนี้ไม่มีทางพลาดแน่
คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ ข้าจะไม่ยอมให้อภัยเด็ดขาด
จับพวกมันตอนที่มันหมดแรงนี่แหละ
คุกกี้ไวท์เพิร์ล
คุกกี้คริมสันเพอเรา
เจ้าเป็นอะไรไหม
คุกกี้คริมสันเพอเรา บาดเจ็บทั่วตัวเลยนี่นะ
พวกคุกกี้บนดินจอมโง่เขลา ถ้าคิดจะจับน้องข้าไป ก็ต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อน
<laughs> เดินเข้ามาหาเฮ้ย ใช้หางเข้ามาหาเองแท้ๆดูสภาพสิ นี่แหละโอกาส จับพวกมันทั้งสองตัว
คุกกี้ไวท์เพิร์ลมาอยู่หลังข้า ถ้าข้าให้สัญญาณแล้ว รีบว่ายน้ำไปฝั่งตรงข้ามทันที ไม่ต้องหันกลับมา
ไม่ ไม่เอาหรอก ข้าจะไม่มีวันหนีอีกแล้ว
คุกกี้ไวท์เพิร์ล แม้แต่ในช่วงเวลาแบบนี้ก็ไม่ฟังที่ข้าพูดจริงๆสินะ
สมกับเป็นน้องเล็กของเหล่านางเงือกอัญมณีเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะ น้องเล็กของนางเงือกอัญมณี ก็คือเจ้า
เพราะงั้นก็อย่าบอกให้ข้าไปไหนเลย ข้าจะขอสู้เคียงข้างพี่
ได้ มาผนึกกำลังสู้กับคุกกี้พวกนั้นให้ถึงที่สุดกันเถอะ
<laughs> น้ำตาจะไหล เป็นความรักระหว่างพี่น้องที่น่าเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์จริงๆ
แต่เดี๋ยวก่อน นางเงือกอัญมณีมีห้าตัวหรอกนะ
เฮ้ย
คุกกี้คริมสันโคโลจะออกหน้าไปก่อนได้ไงกัน ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุกกี้ไวท์เพิร์ลแล้วล่ะก็ข้าเองก็ร้อนใจไม่แพ้กัน
มีนางเงือกตั้งห้าตัว <laughs> นางเงือกสี่ตัวที่บาดเจ็บสาหัสและใช้พลังไม่ได้เพราะจันทคราสเต็มดวง ส่วนอีกตัวก็ดูปกติแต่อ่อนแอกว่าใครเพื่อน แบบนี้ก็ง่ายยิ่งกว่าหยิบเยลลี่เข้าปากนะสิ
ถึงจุดจบของเรา จะไม่ได้มีการทำนายไว้ แต่ทั้งหมดก็คงมีลางสังหรณ์กันอยู่แล้ว แต่ว่า
นางเงือกอัญมณีแห่งเทียคราวจะไม่มีวันแยกจากกันแน่
ทำเอาข้าน้ำตาจะไหลจริงๆ
เหล่านางเงือกอัญมณีเอ๋ย จงยกหอกขึ้นมา และก้าวออกไปเพื่อเกียรติแห่งเทียคราวและตัวเอง
ยินดีต้อนรับสู่ร่างแห
ไม่นะ ทั้งหมดทนอีกหน่อย เรามาไกลถึงนี่แล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหน ทั้งหมดบาดเจ็บมากเกินไปแล้ว
คงต้องขอบคุณท่านดวงจันทร์ซะแล้วเพราะจันทคราสเต็มดวงก็เลยทำให้ทุกอย่างง่ายได้ <laughs> เอาเอานางเงือกทั้งหลายรับการโจมตีครั้งสุดท้ายไปซะ
ไม่นะ ถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ได้โปรด ใครก็ได้ ท่านเทพแห่งท้องทะเล
ความมืดที่ปกคลุมท้องฟ้า แสงจากดาบที่ส่องทะลุผ่านทะเลอันเงียบสงบ คำอธิษฐานและน้ำตาของจันทร์ดวงน้อย ถึงเวลาแล้วสินะ รอต่อไปไม่ได้แล้ว ดวงจันทร์ของฉัน ฉันคงต้องไปหาเธอ
คลื่นรุนแรงมาก หอคอยนั่น อะไรเนี่ย หอคอยนั่นทำให้เกิดคลื่นลมแรง เรือแตกแล้วร่างกายกำลังเปียกชื้นช่วยด้วย คลื่นถาโถมเข้ามาอีกแล้ว
ท่านเทพแห่งท้องทะเล ทำให้หอคอยคลื่นสูงตระหง่านขึ้นในพริบตา และแล้ววานไม้ยักษ์นั่น ก็แตกหักลงอย่างไร้เรี่ยวแรง พอได้เห็น ก็รู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งร่าง นี่คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในทะเลที่ข้าเคยเห็น กล้าหาญที่สุด ราวกับไร้ความกลัวหรือความลังเล ทำไมน้ำตาถึงไหลออกมานะ นี่คงเป็นพลังของท่านเทพแห่งท้องทะเล ความรักของท่านเทพแห่งท้องทะเล ข้าเองก็อยากเป็น อย่างท่านเทพแห่งท้องทะเล ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้ ต้องรีบตามหานางเงือกอัญมณีตัวอื่นๆ เจ็บจัง ระเบิดเมื่อกี้คืออะไรนะ
ตรงนั้นมีปลาหายากด้วยส่งชั่วโมงมานี่
ช่วยด้วย รีบข้าติดอยู่
ทั้งหมดจับใบเรือให้แน่นห้ามพลาดนางเงือกหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ขึ้นมาเหนือน้ำเด็ดขาดจับมาให้ได้
แม้ต้องเสี่ยงชีวิตก็ต้องจับมาให้ได้แค่เอาขึ้นฝั่งไปพวกเราก็รวยแล้ว
ทำไมกัน ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เสียงนี่มัน หรือว่าเรือ กำลังแห่กันเข้ามาอีกแล้ว
เอ้าตรงนี้เลยตรงนี้ <laughs> ปืนใหญ่ฉมวกแล้วก็อาวุธเอามาเพิ่มอีกทะเลนี้เป็นของพวกเรา
พวกคุกกี้คงจะโจมตีทะเลต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด จนไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในทะเลนี้
มีแสงสีขาวตรงนั้นนางเงือกอัญมณีนี่เอาฉมวกมาฉันจะขว้างลงไปเอง เมื่อเมื่อกี้คืออะไรเนะเหมือนตาของนางเงือกอัญมณีตัวนั้นจะกลายเป็นสีดำเลย พลาดจนได้นี่รีบขว้างฉมวกแล้วยิงปืนลงไปซะ
ทรมาน หายใจ ไม่ออก
คุกกี้ไวท์เพิร์ล
ความฝันแตกสลายแล้ว
เดี๋ยวก็จะ ลุกขึ้น ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดวงจันทร์ถูกความมืดกลืนกิน
คุกกี้ไวท์เพิร์ล ดวงจันทร์ที่แสนงดงามของฉัน
แต่จิตใจก็สงบลงแบบไร้ที่สิ้นสุด ความรู้สึกมากมายเอ่อล้นเข้ามาในครั้งเดียว ความโกรธ ความว่างเปล่า ความรู้สึกที่ถูกทรยศ แล้วก็ ความปรารถนาของข้า ถ้าแข็งแกร่งขึ้น จะหลุดพ้นจากความรู้สึกพวกนี้ได้ไหมนะ ถ้าข้ากลายเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านเทพแห่งท้องทะเล น้ำตาแห่งนางฟ้าทะเล มันกำลังสั่นไหว แม้แต่ในตอนสัญญาแห่งฟองน้ำก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
จันทร์ดวงน้อยขาวนวลที่เปล่งประกายใต้เปลือกนอก จะส่องสว่างกระจ่างจ้า ก็ต่อเมื่อไร้แสงจันทร์
บางที สิ่งที่ท่านเทพแห่งท้องทะเลพูดในตอนนั้น ก็อาจจะ ไม่มีแสงใดๆในทะเล และใจของข้า ก็มีแต่ความมืดมนเช่นกัน แต่ถ้าเป็นตอนนี้ อย่างน้อยในตอนนี้ ได้โปรดเถิด ท่านเทพแห่งท้องทะเล อีกนิด แค่เพียงอีกนิด คุกกี้อีกแล้วเหรอ คอยขัดขวาง รบกวน แล้วก็ไล่ล่าข้ามาตลอดเลยสินะ พวกโง่เขลา ต่ำช้า แล้วก็น่ารังเกียจ เพราะงั้น ข้าจะไม่ทนอีกต่อไป ไม่อีกแล้ว อ่า พลังกำลังหลั่งไหลเข้ามา <laughs> <laughs> ไวท์เพิร์ลจอมโง่เขลา คุณหนูไข่มุกสีขาวที่โง่งม มัวแต่เชื่อมั่นอะไรอยู่ อย่าไปเชื่ออะไรทั้งนั้น สิ่งที่เชื่อถือได้คือพลังที่แข็งแกร่ง มีเพียงอำนาจที่ทรงพลังที่ออกมาจากความโกรธและความเกลียดชัง <sighs> พลังของข้า ใช่แล้ว พลังของข้า ความมืดจะปกคลุมทะเลนี้ให้กลายเป็นสีดำ ข้าจะโยนทุกความรู้สึกลงในทะเลแล้วทำให้สั่นสะเทือน ทุกอย่างจะถูกดูดกลืนลงไปในกระแสน้ำวนสุดล้ำลึกและโหดร้าย กระแสน้ำเอ๋ย จงหั่นเรือยักษ์นั่นให้เป็นท่อนดังคมมีด แล้วกลืนกินพวกคุกกี้ที่ทะลักออกมาจากเรือในเฮือกเดียว อย่าได้ให้ความโกรธแค้นของข้าเหือดหายไป <laughs> หัวข้า หัวข้า ปวดหัวมาก